รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขตเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลาม คือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลังสร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเป็นประจำนะคะทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้กับรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรวาไรตี้เกษตรที่เรามาพบกับคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วบ้านเรานะคะ ถือว่าเป็นเมืองแห่งการเกษตรนะคะ ประชากรสองในสามก็ล้วนแต่อยู่ในสายอาชีพนี้ ซึ่งในอดีตเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะเน้นทำการเกษตรเพื่อบริโภคในครัวเรือนเป็นหลักค่ะ แต่หลังจากที่สังคมมีการเติบโตขึ้นนะคะ มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจก็จะเป็นการขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการทำการเกษตรเพื่อการค้ามากขึ้น แล้วก็มีการนำเอาเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรกลทางการเกษตรเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ ทั้งดูแลเรื่องของผลผลิต แล้วก็เรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถลดต้นทุนการผลิตไปได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่มีส่วนส่งเสริมเรื่องของวิศวกรรมเกษตรนะคะ นั่นก็คือที่ศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรที่หนึ่งจังหวัดชัยนาทค่ะ ซึ่งศูนย์นี้นะคะจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการประกอบอาชีพได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ
ช่วงแรกไปชมวิสาหกิจชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียครับ ในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรมาพบกับอีกหนึ่งหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรที่จังหวัดชัยนาทจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม ในช่วงแจ้งเหตุเกษตรไทยชาวไร่องุ่นต้องติดตามให้ได้นะครับ จากนั้นมาติดตามรายชื่อผู้โชคดีในช่วงจับข่าวเล่าประเด็น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเกษตรไทยมีไอเดียครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดนะครับที่จังหวัดตราดแห่งนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้นะครับเขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอื่นๆได้ดีเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเขามีวิธีในการบริหารการจัดการกลุ่มของเขานะครับให้มีประสิทธิภาพ มีความมั่นคง แล้วก็มีความยั่งยืนอีกด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดแห่งนี้นะครับเพิ่งจะได้รับรางวัลวิสาหกิจชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับและเพิ่งได้รับรางวัลเกษตรกรรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยครับแล้วตอนนี้ครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขามีวิธีในการบริหารจัดการกลุ่มของเขาอย่างไร จนได้รับรางวัลและประสบความสำเร็จแบบนี้ไปชมพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านมานะบุญมีเกษตรจังหวัดตราดนะครับที่วันนี้ท่านจะมาพูดถึงวิสาหกิจชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียนถามท่านก่อนนะครับวิสาหกิจชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มใดครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
ครับก็เป็นวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดนะฮะตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
ครับผม แล้ววิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ครับเขามีกิจกรรมโดดเด่นอย่างไรบ้างครับจนไปคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ครับ
สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวนานะฮะทำนากัน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดตราดนั้นเป็นพื้นเป็นจังหวัดที่มีการทำนาไม่มากนักนะฮะประมาณ สองหมื่น กว่าไร่
ครับ
แต่ว่าหลักการของพี่น้องของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ก็คือว่า ถึงจะทำนาน้อยแต่ก็จะทำนาเลี้ยงให้กับพี่น้องจังหวัดตราดโดยการปลูกข้าวที่นี่นะฮะเป็นการทำนาแบบปลอดสารพิษนะฮะ
ครับผม
เรื่องของการให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะผมว่าชุมชนที่เนินทรายเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยผมว่ามีการรวมตัวกันที่เหนียวแน่นนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อมีพรบวิสาหกิจชุมชน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
ขึ้นมา เราก็ได้เข้ามาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนผนึกกำลังกันที่จะผลิตข้าวเพื่อเลี้ยงดูพี่น้องชาวตราดให้ได้นะครับ
ครับผมกรมส่งเสริมการเกษตรโดยเกษตรจังหวัดตราดครับเข้ามามีส่วนช่วยในการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้อย่างไรบ้างครับ
เราก็ให้พี่น้องวิสาหกิจชุมชนนี้ได้ตระหนักตั้งแต่ต้นว่า เมื่อเราเป็นวิสาหกิจชุมชน ในการที่สมาชิกเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วเนี่ย เราก็อยากจะให้เขามีกฎกติกาที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ยอมรับซึ่งกันและกันได้อันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อันที่สอง มีการวางแผนการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน
ครับ
หมายถึงว่าปัญหาของพี่น้องที่เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนนั้นเราทำนาเรามีปัญหาเรื่องอะไรเราอยากจะพัฒนาไปสู่จุดไหนนะฮะเราก็มีการให้ความรู้เชิญภาคีเครือข่ายเข้ามาให้ความรู้เรื่องนี้ด้วย
ครับผมถือได้ว่าช่วยกันสนับสนุน
ครับ
ครับผมนะครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านมานะบุญมีเกษตรจังหวัดตราดมากเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ปรีดาวรรณรัตน์สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องถามพี่ปรีดาก่อนเลยครับว่าความเป็นมาของวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดเนี่ยครับเขามีการรวมกลุ่มกันได้อย่างไรครับ
ก็คือเริ่มแรกเลยนะคะมีการรวมกลุ่มกันก่อตั้งกลุ่มทำนาเนินทรายก่อนเป็นดับแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นต่อมาก็คือ
ครับ
มีพรบวิสาหกิจนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดก็
ครับ
เอากลุ่มทำนาเนินทรายเดิมเนี่ยมา จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดนะคะแล้วก็มีการระดมหุ้นกับสมาชิกด้วยนะคะซึ่ง
ครับ
แรกเริ่มที่ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยก็จะมีสมาชิกทั้งหมด เก้าสิบสี่รายนะคะกับอีกสองกลุ่มปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกรายกับอีกห้ากลุ่มนะคะ
ครับผม ครับผมส่วนกิจกรรมที่โดดเด่นภายในกลุ่มเนี่ยครับพี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมที่โดดเด่นก็จะมีหนึ่งคือวิสาหกิจเนี่ยรับซื้อข้าวเปลือกของสมาชิกนะคะในในราคาที่นำพ่อค้าประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะคะ
ครับ
และสำหรับสมาชิกที่นำข้าวเปลือกมาขายให้กับวิสาหกิจเนี่ย วิสาหกิจก็จะเพิ่มให้อีกจากจากจากเดิมเนี่ยเป็นอีกสองร้อยบาทนะคะแล้วก็จะมี
ครับ
ค่าขนส่งให้ด้วยนะคะอีกสองร้อยบาทแล้วก็ต่อไปก็จะคือเรา รับบริการสีข้าวให้กับทุกคนที่มาสีเนี่ยสามารถนำข้าวเปลือกมาสีแล้วเราก็คือไม่คิดค่าบริการนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรับบริการตั้งจุดชำระค่าน้ำค่าไฟให้กับพี่น้อง ทุกคนนะคะที่มาใช้บริการในส่วนของวิสาหกิจนะคะ
ครับผมแล้วอย่างนี้เรามีวิธีในการบริหารจัดการกลุ่มอย่างไรบ้างครับพี่
เรามีการประชุมชี้แจงให้กับสมาชิกเนี่ยได้รับทราบถึงการดำเนินงานของวิสาหกิจเนี่ย มีการประชุมใหญ่ปีละหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการเนี่ยทุกเดือนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการมีส่วนร่วมหรือมาเสริมมาเสริมให้กับวิสาหกิจที่จะเข้มแข็งเนี่ยเราก็จะเชิญสมาชิกมาร่วมประชุม
ครับ ครับ เราเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้อย่างไรบ้างครับพี่
เบื้องต้นก็คือในเรื่องของการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพแล้วก็ในส่วนของบรรจุภัณฑ์แล้วก็นำ
ครับ
ในเรื่องของเครื่องซีลสุญญากาศ
ครับผม
มาใช้ซีลนะคะแล้วก็แพ็คถุงข้าวเพื่อให้สามารถเพิ่มเพิ่มราคาได้นะคะ
ครับอย่างนี้ต้องให้พี่ปรีดาพาผมแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปเดินชมได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
ถ้างั้นไปพร้อมๆกันเลยครับ พี่ปรีดาครับแล้วตรงนี้คือส่วนไหนของโรงสีข้าวครับ
ตรงนี้เป็นสถานที่เป็นจุดจำหน่ายสินค้าของวิสาหกิจนะคะหลังจากที่มีการนำ
ครับผม
ข้าวมาแปรรูปแล้วแล้วก็นำมาบรรจุขายค่ะในชนิดต่างๆใช่
ครับผม เหมือนเป็นการต่อยอดจากที่เราแปรรูป
ใช่ค่ะ
ครับผมและอย่างนี้รูปแบบที่เราแปรรูปออกมาแล้วเนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมีกี่แบบบ้างครับพี่
ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจจะมีที่แปรเป็นข้าวสารน่าจะมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะคะสามชนิดอย่างจะมีหอมมะลิหอมมะลิขาวนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีแปรรูปเป็นข้าวหอมมะลิกล้อง
ครับ
นะคะ
ในเรื่องของแพ็กเกจครับพี่ อย่างนี้ทางพี่เป็นคนออกแบบเองเลยพี่ปีดาครับถามนิดนึงครับว่าอย่างเงี้ยเรามีวิธีการในการวางแผนการตลาดยังไงบ้าง
ตลาดที่เน้นๆเลยก็จะเป็นตลาดภายในจังหวัดซึ่งตอนนี้เรามีการขยายตลาดไปในให้กับโรงพยาบาลตราดซึ่งซึ่งโรงพยาบาลตราดเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของ ข้าวของเราเนี่ยไม่ได้ลมยากันมอดกันลาใช่ค่ะก็เลยนำไปหุงให้กับผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ในเรื่องของเงินหมุนเวียนในวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ครับพี่
ก็คือเป็นการระดมทุนของสมาชิกด้วยแล้วก็เป็นเงิน เงินทุนของกลุ่มต่างๆที่นำมาซื้อหุ้นด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ มีการจัดทำบัญชีทุกวันที่ขายข้าวนะคะก็คือวันจันทร์พุธศุกร์
ถือว่าสามารถตรวจเช็คได้เลย
ได้ค่ะแล้วก็มีการปิดประกาศไว้ด้านหน้าโรงสีด้วย
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ปีดาครับฝากอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอื่นๆที่อยากมีการบริหารจัดการกลุ่มจนประสบความสำเร็จแบบกลุ่มนี้ครับ
ก็คือต้องมองต้องมองที่ตัวเองก่อนวันนี้เราเรามีความจำเป็นเรามีความต้องการจะทำอะไรนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันมันมันน่าจะเดินไปได้เราพยายามอย่าหวังพึ่งคนอื่น
ทราบข่าวมาว่าเพิ่งได้รับรางวัลวิสาหกิจชุมชนดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับพี่รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ก็นำความภาคภูมิใจมาให้กับวิสาสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ปีดาเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทย
นี่เงินค่าข้าวของลือ
นี่เงินค่าขายข้าวของเราเหรอพ่อ
เงินของฉันต่างหากค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าหวานค่าไถด้วย
เงินของฉันด้วยค่าแรงคนงานค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวของฉันอีกจ่ายมาซะดีๆ
ทำไมเหลือเงินแค่นี้
ก็เพราะว่ายังทำนาแบบเดิมอยู่นะสิ
เรื่องแบบนี้จะหมดไปถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว
หนึ่ง ใช้เมล็ดพันธุ์ดีในอัตราที่แนะนำ สอง เตรียมดินอย่างดี สาม กำจัดวัชพืชทันทีหลังหว่านข้าว สี่ ใช้ปุ๋ยเคมีให้ตรงตามสูตรและเวลาในอัตราที่แนะนำ ห้า หมั่นสำรวจศัตรูข้าวสม่ำเสมอ
ถ้าพบต้องรีบกำจัด
หก ปรับระดับน้ำให้เหมาะสม เจ็ด เก็บเกี่ยวข้าวหลังออกดอก สามสิบ วัน
แปด จดบันทึกทั้งรายจ่ายและรายรับสม่ำเสมอ
ถ้าพี่น้องชาวนาทำตามคำแนะนำแปดขั้นตอนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำให้ต้นทุนการผลิตข้าวลดลง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่และจะทำให้ผลผลิตมากขึ้นรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
ช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตร ประเทศไทยถือได้ว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมที่พัฒนาไปสู่ประเทศอุตสาหกรรมเกษตรซึ่งถ้าต้องการเป็นแหล่งอาหารและพลังงานของโลกก็จำเป็นต้องมีการผลิตทางการเกษตรที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลโดยนำความรู้และเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมการเกษตรมาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาการเกษตรไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรเครื่องจักรกลทางการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรเห็นความสำคัญของวิศวกรรมการเกษตรที่จะเข้ามาช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
กลับเข้าสู่ช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรครับวันนี้ผมมารับหน้าที่แทนคุณแนนหนึ่งวันครับคุณผู้ชมครับจักรกลเกษตรหรือวิศวกรรมเกษตรนะครับถือได้ว่ามีความสำคัญต่อวงการเกษตรบ้านเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ครับถือได้ว่ามีโอกาสที่ดีครับที่เราจะมาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านประสิทธิ์โพยี่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรที่หนึ่งจังหวัดชัยนาทครับที่วันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอเรียนถามท่านก่อนเลยนะครับว่าจักรกลเกษตรคืออะไรครับและมีความสำคัญอย่างไรบ้างกับวงการเกษตรไทยในบ้านเราครับ
ครับจักรกลเกษตรก็คือเครื่องจักรกล เกษตร หรือเครื่องจักรกลที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรของเราเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ย มีการนำเครื่องจักรกลเกษตรเข้ามาเพื่อพัฒนาภาคการผลิต หรือมาทดแทนแรงงาน
ครับ
ภาคแรงงานคนเนี่ยมันมันขาดแคลน ทีนี้เมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็มีความสำคัญมากเพราะว่าเกษตรกรเราเนี่ยเกษตรกรบ้านเรายังไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการใช้เครื่องจักรกลเกษตร จำเป็นจะต้องมี ศูนย์หรือมีภาครัฐเข้ามาให้ความรู้เข้ามาสนับสนุนหรือ นำเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็พร้อมๆกับให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ไปพร้อมๆกัน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปเดินดูด้านในได้ไหมครับท่าน
ครับผม
ครับผม
เชิญเลยครับ
นะครับ ท่านผอครับแล้วส่วนนี้คือส่วนอะไรครับ
ครับส่วนนี้คือส่วนฝึกอบรมเป็นส่วนฝึกภาคปฏิบัติ
ครับ
ของให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
ครับผมและอย่างเครื่องมือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ
เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือพิเศษที่ช่วยในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เครื่องจักรกลเกษตรของเรานะครับก็
ครับ ครับผม
เราเตรียมไว้ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ได้ศึกษาอย่างเต็มที่ครับ
ท่านผอครับแล้วที่ศูนย์แห่งนี้ครับมีโครงการเด่นๆหรือว่ากิจกรรมเด่นๆอะไรบ้างครับ
ปัจจุบันนี้ที่ศูนย์เราทำกิจกรรมอยู่ สามสี่ กิจกรรมนะครับในเรื่องของอันแรกก็คือเรื่องการฝึกอบรมเรื่องการถ่ายทอดเกษตรกรจะเข้ามาฝึกอบรม เเราต้องการฝึกให้เกษตรกรเนี่ยเป็นช่าง
ครับ
สามารถเมื่อผ่านการอบรมแล้วสามารถกลับไปเป็นช่างประกอบอาชีพได้
ครับ
หรือไปซ่อมเครื่องยนต์ของตนเองได้
ครับผม
และอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราทำอยู่ก็คือ การออกไปให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องเครื่องยนต์
ครับ
หลักสูตรนั้นก็คือเกษตรกรสามารถบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของตนเองได้เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเกษตรกรไม่ไม่มีความรู้ในเรื่องการดูแลรักษาเครื่องยนต์ของตนเองทำให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานสั้นลง
ครับ ครับผม
หรือเกษตรกรอาจจะเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมเพิ่มขึ้น
ครับ
ถ้าไม่ไม่ออกไปให้ความรู้กับเกษตรกร และอีกงานหนึ่งที่เราทำอยู่คืองาน บริการ
ครับ
ชุดเครื่องจักรกลเกษตร
ครับ
ที่เราทำอยู่ก็คือ เอ่อมีสองรูปแบบก็คือรูปแบบหนึ่งก็คือ เราให้จัดตั้งเป็นกลุ่มผู้ใช้เครื่องจักรกล
ครับ
ก็มีสอง มีสองลักษณะคือชุดไถระเบิดดินดานก็คือเป็นชุดที่ใช้แก้ปัญหาชั้นดินดาน
ครับ
ในพืชไร่มันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่สำหรับปลูกพืชไร่นะครับเป็นการแก้ปัญหาชั้นดินดาน
ครับ
แล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิต
ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกพืชไร่ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือชุดเครื่องมือไถกลบตอซังฟางข้าวอันนี้ก็เป็นชุดเครื่องมือที่ลดปัญหามลพิษในการ ในด้านหมอกควัน
ครับ
แล้วก็เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับพี่น้องเกษตรกรในการปลูกปลูกข้าวนะครับอันนี้คือกิจกรรมของศูนย์
ครับ และที่ศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรของที่นี่ครับมีบทบาทมีหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
ครับศูนย์เราก็มีบทบาทสำคัญสำคัญก็คือหนึ่งเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องการให้ความรู้
ครับ
ในด้านเครื่องจักรกลเกษตรทั้งเครื่องยนต์และก็เครื่องจักรกลให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องการศึกษาทดสอบเครื่องจักรกลที่นำเข้ามาเนี่ยศึกษาถึงสภาพความเหมาะสมให้เหมาะสมกับพืชชนิดต่างๆเหมาะสมกับสภาพพื้นดินสภาพพื้นที่ซึ่งแต่ละพื้นที่มันก็ใช้เครื่องจักรกลไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป และก็อีกภารกิจหนึ่งของเราก็คือภารกิจการให้บริการ
ครับ
เพราะว่าศูนย์เรามีเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อให้บริการกับพี่น้องเกษตรกร
ครับแต่นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรอื่นๆอีกไหมครับ
ครับนอกจากหลักสูตรการซ่อม เครื่องยนต์เกษตรแล้วยังมีหลักสูตรเรื่องระบบการให้น้ำพืช
ครับ
ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ไปแนะนำเกษตรกรให้รู้จักการเลือกใช้อุปกรณ์การออกแบบ
ครับ
ระบบการให้น้ำพืช
ครับ
ทั้งไม้ผลและก็พืชไร่
ครับผม
นะครับซึ่งศูนย์เราก็ดำเนินการอยู่ในภารกิจนี้
ท่านผอครับแล้วอย่างที่เราเห็นด้านหลังอยู่เนี่ยครับพี่ๆเกษตรกรเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อันนี้เป็นการฝึกอบรมช่างซ่อมเครื่องยนต์เกษตร
ครับ
เป็นหลักสูตรระยะเวลาสามวัน เราจะให้ความรู้เกษตรกรในทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ ภาคปฏิบัติ
ครับผม
ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่ผ่านการอบรมในในเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถไป เป็นช่างซ่อมได้เลยครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมบริการเครื่องจักรกลเกษตรของเรานะครับเราจะมีชุดบริการ เราจะออกไปให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นหน่วยเคลื่อนที่ของเรา
ครับ
ซึ่งเป็นความต้องการของเกษตรกรและอีกกิจกรรมก็คือ เรื่องการ บริการบำรุงรักษาเครื่องยนต์เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่ เป็นชุดเคลื่อนที่ของของศูนย์เราออกไปให้บริการในพื้นที่ต่างๆโดยที่พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่ศูนย์
ตรงนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับหมอ
อันนี้เป็นการฝึกภาคปฏิบัติในเรื่องของการฝึกอบรมช่างซ่อมครับ
ครับ ครับผมฮะ แล้วพี่ที่ทำอยู่นี้เป็นพวกพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาฝึกอบรม
พี่น้อง ครับผม
ท่านบอกครับแล้วอย่างที่พวกพี่น้องเกษตรกรที่เขามาฝึกอบรมที่เนี่ยครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พี่น้องเกษตรกรที่มาฝึกเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากไอ้การฝึกเนี่ยซึ่ง ทางเราฝึกเนี่ยคือฝึกภาคปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติถึงสามครั้งเกษตรกรก็มีความชำนาญมีความมั่นใจผลตอบรับเนี่ยจากการ
ครับ
เกษตรกรกลับไปแล้วเนี่ยก็แจ้งความจำนงมา อยากจะเข้ามาฝึกอีก
ส่วนมากระยะเวลาในการเข้ามาฝึกอบรมนี่นานไหมครับท่านผอ
เราใช้เวลาประมาณสามวันครับ
ครับ
ให้ให้เกษตรกรได้เกิดความมั่นใจ ในการซ่อมบำรุง
นะครับและนอกจากนี้ประโยชน์อื่นๆที่ได้รับหลังจากที่เข้ามาฝึกอบรมที่นี่แล้ว
ก็ คือเกษตรกรสามารถลดค่าใช้จ่ายกลับไปก็สามารถซ่อม ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการซ่อมบำรุง
ครับ
โดยที่ไม่ต้องยกเครื่องไปให้ช่าง ซ่อม
ครับ
สามารถซ่อมเครื่องตนเองได้ต่อไปถ้าเกิดเกษตรกรมีความชำนาญหรือหรือว่าตั้งใจเนี่ยก็สามารถนำไปเป็นประกอบอาชีพได้เลย
ครับผม แล้วถ้าเข้ามาฝึกอบรมที่นี่ครับ มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับ
เกษตรกรไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเรา มี งบประมาณภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรเฉพาะด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรเจ้าที่ก็เป็นเจ้าที่ของของศูนย์เราพร้อมที่จะให้ความรู้ที่จะฝึกภาคปฏิบัติ
ครับ ครับผม
ในเรื่องการซ่อมบำรุงเนี่ย
ครับ
เราเรามีพร้อมพอ
ท่านผอครับ แล้วตอนนี้ที่ศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรที่เนี่ยครับ มีหลักสูตรอะไรให้พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาฝึกอบรมบ้างครับ
เรามี โครงการจะบริการซ่อมแซมเครื่องยนต์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกำลังจะดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องหลักสูตรการฝึกอบรมเนี่ย เราก็มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรเฉพาะด้าน ซึ่งจะฝึกอบรมช่างซ่อมเนี่ย ที่ศูนย์แห่งนี้ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะ เข้ามาฝึกอบรมหรือมีความต้องการที่จะเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์เกษตรก็สามารถแจ้งความจำนงมาที่ศูนย์เราได้นะครับ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่ท่านผอบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับมีความต้องการที่จะเข้ามาฝึกอบรมที่ศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามศูนย์ต่างๆตามที่ท่านผอเคยบอกไป
ครับผม
ครับผมและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านประสิทธิ์โพยี่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรที่หนึ่งจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงแจ้งเหตุเกษตรไทยครับท่านผอครับถ้าอย่างนี้ผมลองฝึกทำนะครับ
ครับก็ได้ครับลองตรวจ
เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร
รถไถใหม่เครื่องมันแรง
ซ่อมเสร็จสักทีนะหลังคาบ้านเรา
พ่อพ่อดีใจจะมีมอเตอร์ไซค์ใหม่ด้วย
อ้าวมากินข้าวด้วยกันเร็ว
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการจำนำข้าวของรัฐบาล
ชีวิตความเป็นอยู่พวกเราก็ดีขึ้น
หมดหนี้หมดสินแล้ว
การขึ้นทะเบียนไม่ยากอย่างที่คิดเพียงใช้หลักฐานและแจ้งข้อมูลที่เป็นจริงปลูกเท่าไหร่แจ้งเท่านั้นการทำประชาคมกลุ่มย่อยต้องรับรองข้อมูลที่เป็นจริงร่วมกันการทำประชาคมกลุ่มใหญ่ปีนี้
เขาใช้ภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันจำนวนพื้นที่นาของเราด้วยนะ
ห้ามแจ้งเท็จห้ามหัวห้ามสมยอมกันไม่เช่นนั้นโดนตัดสิทธิ์สามปีเลยนะ
เจ้าหน้าที่จะสุ่มตรวจและวัดพื้นที่จริงด้วยเครื่อง จี พี เอส เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นสองเท่าเมื่อได้ใบรับรองแล้วมีข้าวเท่าไหร่ใช้สิทธิ์จำนำเท่านั้นส่วนที่เหลือในใบรับรองอย่าให้ใครใช้สิทธิ์แทนเพราะมีความผิดตามกฎหมาย
ติดคุกแน่นอน
การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวพี่น้องชาวนาต้องให้ความร่วมมือแจ้งข้อมูลที่เป็นจริงไม่ให้ใครมาใช้สิทธิ์แทนโครงการดีๆอย่างนี้จะมีต่อไปนะครับ
ช่วงแจ้งเหตุเกษตรไทย รากำลังมาเยือนเกษตรกรผู้ปลูกองุ่นแล้วครับน่าเป็นห่วงมากๆครับเนื่องจากระยะนี้มักพบโรคราน้ำค้างระบาดอาการเริ่มแรกมีลักษณะคือใบองุ่นระยะใบอ่อนปรากฏจุดเหลืองจุดขยายโตเชื่อมกันด้านใต้ใบตรงข้ามจุดเหลืองจะพบปุยสีขาวของเชื้อราเป็นจำนวนมากเชื้อราจะเข้าทำลายยอดทำให้โค้งงอคล้ายไม้เท้าและมีเชื้อราสีขาวปกคลุมที่ช่อดอกจะมีราสีขาวจับช่อดอกทำให้แห้งและร่วงอย่างรวดเร็ว เชื้อราทำให้ผลอ่อนฝ่อแฟบผลร่วงหล่นและทำให้เนื้อเยื่อผลแข็งเป็นแอ่งบุ๋มบนผลที่โตแล้วและด้วยความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรจึงมีการป้องกันกำจัดมาฝากดังนี้ครับบำรุงรักษาต้นองุ่นให้สมบูรณ์โดยตัดแต่งพุ่มต้นให้โปร่ง เก็บใบหรือส่วนของพืชที่เป็นโรคไปทำลายควบคุมโรคโดยใช้เชื้อแบคทีเรีย บี เอส หรือ Bacillus subtilis อัตราการใช้ตามฉลากเมื่อเริ่มพบอาการของโรคให้ฉีดพ่นบริเวณที่เกิดอาการของโรคในช่วงเวลาเย็นแดดอ่อน หากมีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีแนะนำให้ใช้เมทาแลกซินร่วมกับแมนโคเซต เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฟอสเททิลอลูมิเนียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ยี่สิบห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ช่วงจับข่าวเล่าประเด็น เฉลยสำหรับคำถามที่ถามว่าในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียเราพาไปชมอดีตยุวเกษตรกรที่จังหวัดใด คำตอบก็คือข้อหนึ่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ และผู้โชคดีสองท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ ศูนย์ส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรที่ได้ชมกันไปในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรอยู่ที่จังหวัดใด ระหว่าง หนึ่ง จังหวัดชัยนาทหรือ สอง จังหวัดเพชรบุรี ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้วก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมดเขตรับคำตอบวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันนะคะจะแนะนำและติชมรายการได้ตามที่อยู่ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เข้มแข็ ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร